รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยแปรงสีฟันอิมแพค
พี่โป้พี่โป้
โป้เป็นคนขยันและซื่อสัตย์เขาทำงานอย่างขมักเขม้นอดออมเพื่อเก็บเงินส่งให้ขิมภรรยาสาวแสนสวย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอพี่มันเย็นแล้วนะ
เรียนต่อในระดับปริญญาตรีเพื่อนๆต่างรับรู้และชื่นชมยินดี
บ๊ายบาย อู่ของเรานะคะใช้ห้องพ่นสีและห้องเคลือบสีที่ได้มาตรฐานค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
หลังจากขิมเรียนจบ
เดี๋ยวผมจะเอารถมาเคลือบ
โป้พามาฝากเข้าทำงานกับเจ้านาย
เดือนเลย ดีไหมครับ
ขิมจึงได้พบกับโอ๊ตลูกค้าซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่
นะคะก็ได้มาตรฐานจากทางญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ที่เจอหน้าขิมครั้งแรกก็ถูกตาต้องใจ
ครับ คุณขิมครับคุณเนี่ยเป็นคนน่ารักมาก รู้ตัวไหมครับ พอจะให้เกียรติไปทานข้าวกับผมสักมื้อนึงได้ไหมครับ ไปทำงานกับพี่อะนะ ดีกว่าที่นี่ตั้งเยอะ
กลัวว่าไม่นานพี่ก็จะทิ้งขิม
ความทะยานอยากทำให้ขิมหลงไหลในคำโอ้อวดของโอ๊ต
ไม่หรอกนะ พี่ จะเลี้ยงดูอย่างดีเลย
พี่อ่ะเดี๋ยวคนอื่นมาเห็น
ในที่สุด เธอก็ปันใจและทิ้งโป้ไปอย่างไม่ใยดี
นะ
มันอย่างมันชัดๆกูจัดให้ไหมโป้
อย่าไปโทษเขาเลย ของแบบเนี้ย ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก
ขิมไม่น่าทำกับมึงเลยว่ะ เรียนมึงก็ส่งมันเรียน เรียนจบก็พามันมาฝากทำงาน
อยู่กับกูอะ ขิมคงไม่มีความสุขจริงๆ
เฮ้ย กูขอแช่งเลยนะเว้ย ขอให้มันโดนทิ้งว่ะ
พี่ทำกับขิมอย่างนี้ได้ยังไง
คำสาปแช่งของพาดเป็นจริงผ่านมาไม่ถึงปีหมดความหอมหวานขิมก็โดนเขี่ยทิ้ง
มันจะอะไรกันนักกันหนา ติดน้ำตาเป็นสาวบริสุทธิ์ไปได้ ฉันน่ะรู้อยู่แล้วนะ ว่าเธอมีผัวอยู่นะที่อู่
พี่มาหลอกขิมทำไม
นี่ ก็ช่วยไม่ได้ เธอมันอยากหน้าด้านตามฉันมาเอง
พี่พ่อขิมขอโทษพี่ขิมขอโทษ
ในที่สุด ขิมอุ้มท้องบากหน้ากลับมาหาโป้สามีเก่า
พี่โป้ แต่ขิมท้องพี่พอจะมีเงินให้ขิมไปทำแท้งไหม
อย่านะขิม อย่าฆ่าเขามันบาป พี่จะรับเป็นพ่อและดูแลเขาเอง
พี่โป้
ท่านทั้งหลายชีวิตคู่ โดยเฉพาะสามีภรรยาจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน แต่ถ้าหากว่าไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันแล้ว แยกทางกันไปโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันเหมือนอย่างในละครที่ดูไป คุณโป้ซึ่งมีความรัก ซึ่งเป็นความรักแท้ถึงแม้ว่าภรรยาจะ ตีจากไปอยู่กับสามีใหม่แต่สุดท้ายย้อนกลับมาอยู่กับตนคุณโป้ก็ให้อภัยซึ่งเป็นความรักแท้ที่ทุกท่านนั้นควรที่จะดูไว้เป็นตัวอย่างเรียกว่าบางครั้งทำผิดพลาดพลั้งไปเราก็จะต้องให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ถือโทษโกรธซึ่งกันและกันและประการที่สำคัญนั้นเราจะต้องมีสัจจะคือความจริงใจต่อกันและกันสามีจริงใจต่อภรรยาภรรยามีความจริงใจต่อสามีถึงแม้ว่าจะทุกข์จะสุขอย่างไรที่อยู่ร่วมกันในชีวิตเราก็จะอยู่ร่วมกันได้แต่ถ้าหากว่าไม่มีความจริงใจหรือไม่รักแท้ต่อกันและกันแล้วก็จะหาความสุขในชีวิตนี้ ไม่ได้เลยชีวิตคู่ โดยเฉพาะสามีภรรยาจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน